เมื่อคราปรากฏพิชัยฤกษ์ เกียรติศักดิ์แห่งช้างไทย ในการกอบกู้เอกราชความเป็นไทย จึงได้รับการจารจารึก ลงบนหน้าประวัติศาสตร์ จากมหาวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ แห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวีรกรรม ยุทธหัตถีณวันจันทร์เดือนยี่แรมสองค่ำ จุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ หรือวันที่สิบแปดมกราคมพุทธศักราชสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระนเรศวรเสด็จออกประจันศึก กับพระมหาอุปราชา แห่งกรุงหงสาวดี คชยุทธขจรฟ้า เมื่อสมเด็จพระนเรศวรกระชับพระองค์กับเจ้าพระยาชัยยานุภาพเป็นหนึ่งเดียวกัน มีชัยเหนือพระมหาอุปราชา ผู้ทรงช้างพลายพัทกร กลางศึกแห่งเกียรติยศ พระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระนเรศวร ประกาศเกียรติยศปรากฏล่าในมหาวีรกรรมยุทธหัตถีด้วยพระราชกฤษดาภินิหารยิ่งใหญ่ ปวงประชาราษฎร์จึงเทิดพระราชสมัญญานามจอมราชัน สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และกาละนั้น ช้างเจ้าพระยาชายานุภาพ ช้างศึกคู่บัลลังก์ ผู้รับใช้เบื้องพระยุคลบาทแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ได้รับการขนานนามอันเกริกไกรว่า เจ้าพระยาปราบหงสา ด้วยพระบารมีปกเกล้าแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผนึกรวมกับดวงใจ ของเหล่าบรรพชนทหารกล้า อีกทั้งช้างเจ้าพระยาปราบหงสา อิสรภาพจึงกลับคืนสู่ผืนแผ่นดินไทย และ จะดำรงคงอยู่ไปตราบนิจนิรันดร์